นั่น นี่ ถ่ายรูปใช่ไหมเนี่ย โอ้ย ไอเราก็กดแต่วิดีโอ ปั๊บ ปั๊บมาพี่ปาดมา
โอ้ยคืองามกระดักกระดอแท้
อ่า จากลิงน้อยนะครับแปลงร่างเป็นนางเอกแล้วคืนนี้
สวยจังเลย ไปทำอะไรมา กินกินกินหมากอะไรมา
อ่า
กินหมากส้มโอ
มาชมโอมาใช่ไหมเวิร์นน่ะ
เออ
อาธิดาเล่านะฮะอันนี้ศิลปินจากค่ายศรีวิไล น้องธิดาน้องปรากับน้องไอซ์นะฮะสามคนวันนี้ เอ้ยร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อน เอาด้านหลังก็โอ้โหเต็มไปด้วย เต็มไปด้วยเหล่าหางเครื่องนะฮะเต็มไปด้วยหางเครื่องเต็มไปหมดเลย สนาม เตรียมตัวขึ้นเวทีนะครับน้องธิดาต่อไปนะฮะ นะฮะอยู่ด้านหลังเวที ทีพร้อมนะครับแล้วก็แดนเซอร์กับพร้อมเลยนะฮะ ธิดาจะขึ้นกับอาอายพัฒนากับอายขึ้นไปแล้วนะฮะ
เอากล้องนี้นะ กล้องนี้นะหนึ่งสองสามสี่ภาพหนึ่งสองสาม ได้แต่ท่าลิงตลอดเลย
โอเค
ไหนกล้องอ่ะ